นี่คือข่าวที่ช็อกโลกเลยนะครับ วันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก สหรัฐอเมริกาเปิดปฏิบัติการทางทหารแบบสายฟ้าแลบ เข้าไปถึงใจกลางเวเนซุเอลาเลย วันนี้เราจะมาค่อยๆ ปอกเปลือกเหตุการณ์นี้กันทีละชั้น เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า เบื้องหลังปฏิบัติการที่ชื่อว่า Absolute Resolve ครั้งนี้สหรัฐเขาต้องการอะไรกันแน่ ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ ในช่วงเวลาที่โลกส่วนใหญ่ยังหลับใหลอยู่เลยนะ เริ่มจากตีหนึ่งเป้ง โจมตีทางไซเบอร์ทำให้ Caracas มืดดับไปเลยครับ ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย จากนั้นไม่นาน ฝูงบินรบก็เข้ามาคุมน่านฟ้าได้หมด ก่อนที่หน่วยรบพิเศษจะเข้าไปถึงตัวประธานาธิบดีมาดูโร ทั้งหมดนี้เนี่ยจบลงในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง เป็นปฏิบัติการที่ต้องบอกว่าเร็ว และแม่นยำจนน่าทึ่งเลยครับ แล้วคำประกาศจากทำเนียบขาวที่บอกว่าเราจะเข้าไปบริหารประเทศนี้เองชั่วคราว โอ้โห นี่เป็นคำพูดที่ท้าทายมาก แล้วก็ไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามดัง ๆ เลยนะครับว่า นี่คือเรื่องราวทั้งหมดจริง ๆ หรือ หรือมันเป็นแค่ฉากหน้าของเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้นกันแน่ เอาละครับ เรื่องราวแรกที่เราได้ยินหรือถ้าจะให้พูดก็คือ เหตุผลอย่างเป็นทางการ ที่สหรัฐบอกกับคนทั้งโลกเนี่ยก็คือปฏิบัติการครั้งนี้เป็นสงครามต่อต้านยาเสพติด เพื่อโค่นล้มองค์กรอาชญากรรมขนาดมหึมา นี่แหละครับ คือข้ออ้างทางกฎหมายที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้เลย ข้อหาสมคบคิดก่อการร้ายด้วยยาเสพติด ที่มาจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเองเลยนะครับ โดยเขากล่าวหาว่ารัฐบาลมาดูโรเนี่ยใช้เงินจากการค้าโคเคน มาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของอเมริกา ก็คือเป็นการสร้างภาพให้ปฏิบัติการครั้งนี้ดูชอบธรรมนั่นเอง แต่ที่มันน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ รูปแบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ปฏิบัติการนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันครบรอบ สามสิบหก ปีของการบุกปานามาพอดีเป๊ะเลย แล้วพอเอามาเทียบกันดูนะ โอ้โห เหมือนกับภาพสะท้อนเลยครับ ทั้งเป้าหมายที่เป็นผู้นำประเทศเหมือนกัน เหตุผลเรื่องยาเสพติด และวิธีการที่ใช้กำลังทหารบุกเข้าไปจับกุม เหมือนกันเดะเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มปอกเปลือกชั้นแรกกันดีกว่า เพราะถ้าเรื่องยาเสพติดเป็นแค่ฉากหน้า สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้มันก็คือรางวัลที่แท้จริง ขุมทรัพย์ที่มูลค่ามหาศาลมากๆ ที่ชื่อว่าน้ำมันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเดิมพันครั้งนี้มันสูงแค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ สาม แสน ล้านแบเรล นี่คือปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วของเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งมันใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าของซาอุดิอาระเบียด้วยซ้ำไป แต่ประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ คือไม่ใช่น้ำมันทุกชนิดจะเหมือนกัน น้ำมันของเวเนซุเอลาเนี่ยมันเป็นน้ำมันดิบชนิดหนัก หรือ HeavyCrude ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเลยนะ ในการผลิตน้ำมันดีเซลสำหรับรถบรรทุก เรือเดินสมุทรหรือเครื่องจักรกลหนักต่างๆ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่โรงกลั่นในสหรัฐต้องการอย่างมหาศาลเลย นี่มันคือเกมใหญ่เลยครับ การที่ได้ควบคุมแหล่งน้ำมันนี้ หมายความว่าสหรัฐทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง คือส่งบริษัทของตัวเองอย่าง Chevron หรือ ExxonMobil เข้าไปเร่งการผลิต สอง คือกดราคาน้ำมันในตลาดโลกให้ต่ำลงเพื่อสู้กับเงินเฟ้อในประเทศ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัดอำนาจต่อรองของกลุ่ม OPEC Plus ที่นำโดยรัสเซียกับซาอุนั่นเองครับ แต่นี่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องพลังงานหรือเชื้อเพลิงนะครับ มันคือการวาดแผนที่อิทธิพลโลกขึ้นมาใหม่ ในพื้นที่ที่อเมริกาถือว่าเป็นสวนหลังบ้านของตัวเองเลย ในเกมภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยปฏิบัติการนี้ก็เหมือนกับการล้างกระดานครั้งใหญ่เลยครับ เพราะมันคือการกำจัดอิทธิพลของสองคู่แข่งคนสำคัญอย่างจีนกับรัสเซียให้ออกไปจากหลังบ้านของอเมริกาในพริบตาเดียวเลย ทั้งจีนที่เคยได้น้ำมันไปใช้หนี้หรือรัสเซียที่เป็นพันธมิตรคนสำคัญของรัฐบาลมาดูโร คือหายไปเลย นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือการประกาศใช้หลักการมอนโรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ หลักการนี้มีอายุกว่า สองร้อย ปีแล้วนะ ที่บอกเอาไว้ว่า ทวีปอเมริกาคือเขตอิทธิพลของเรา มหาอำนาจอื่นห้ามเข้ามายุ่ง และครั้งนี้ก็คือการส่งสารนั้นออกไปให้ดังและชัดเจนที่สุด และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่มองไปไกลถึงอนาคตมากที่สุดเลยก็ได้ครับ คือการเอาทรัพยากรจากยุคเก่า มาเชื่อมโยงกับการแข่งขันทางเทคโนโลยีแห่งอนาคต นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่า พลังงานราคาถูกและมีเสถียรภาพจากเวเนซุเอลา จะถูกเอาไปป้อนให้กับ Data Center ขนาดมหึมาที่กินไฟมากๆ เพื่อให้สหรัฐเอาชนะจีนในสงคราม เอ ไอ ให้ได้นั่นเอง และแล้วเราก็มาถึงแก่นกลางของเรื่องนี้กันแล้วครับ ว่าคลื่นกระแทกทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่นี้ มันส่งผลกระทบต่อโลกการเงินในชีวิตจริงของเรายังไงบ้าง ตลาดการเงินนี่คือตอบสนองทันทีเลยครับ แล้วก็มีผู้ชนะที่เห็นได้ชัดเจนมาก ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นทันที ภายใต้แนวคิดที่ว่าซูเปอร์ดอลลาร์กลับมาคุมตลาดพลังงานโลกอีกครั้ง ส่วนทองคำก็พุ่งสูงขึ้นเลย ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเวลาที่โลกปั่นป่วน และแน่นอนหุ้นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่อย่างเชฟรอนกับ ExxonMobil ก็พุ่งขึ้นทันที เพราะมีโอกาสกลับเข้าไปทำกำไรมหาศาล ที่สำคัญคือ นอกจากน้ำมันแล้ว อิทธิพลของสหรัฐยังครอบคลุมไปถึงอีกหนึ่งขุมทรัพย์มหาศาล นั่นก็คือทองคำสำรองของเวเนซุเอลาอีกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตริกตัน ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนถึงกับเรียกว่าเป็น double jackpot เลยนะครับ คือเหมือนถูกรางวัลใหญ่ซ้อนกัน สอง ต่อนั่นเอง การกลับมาของ Petrodollar ที่แข็งแกร่งขึ้นมากแบบนี้ มันสร้างแรงกดดันอย่างหนักเลยนะครับ ต่อสกุลเงินอื่นๆทั่วโลก ซึ่งก็รวมถึงเงินบาทของไทยเราด้วยที่อาจจะอ่อนค่าลง แล้วก็ทำให้ต้นทุนการนำเข้าสินค้าต่างๆ แพงขึ้นได้ แต่มันมีความเสี่ยงที่น่าสนใจมากๆ ซ่อนอยู่ครับ เขาเรียกว่า diesel shock มันคือสถานการณ์ที่อาจจะกลับตาลปัตรได้เลยนะ คือถึงแม้ว่าราคาน้ำมันดิบอาจจะถูกลงก็จริง แต่ถ้าการผลิตน้ำมันดีเซลจากเวเนซุเอลามันไม่กลับมาเร็วพอเนี่ย โลกจะขาดแคลนดีเซลทันที แล้วค่าขนส่งทุกอย่างก็จะพุ่งสูงขึ้นสวนทางกันไปเลย ครับ เราได้ปอกเปลือกเรื่องราวนี้จากฉากหน้าเรื่องยาเสพติดสู่รางวัลคืนน้ำมัน แล้วก็ไปถึงเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้น แต่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อก็คือ ปฏิบัติการที่เวเนซุเอลาเนี่ยมันเป็นแค่เหตุการณ์เฉพาะหน้า หรือนี่คือสัญญาณเปิดฉากของสงครามแย่งชิงทรัพยากรครั้งใหม่ของโลก ที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี